ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับ AK23 Channel ในเกม Roblox Map Blox Fruit นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน Map Blox Fruit update 17.3 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเพื่อนๆทุกคนเนี่ย มาทำหมัดซุป V2 ดาบคู่นะครับผมแล้วก็สกีต้าบรูคนะครับผม ซึ่งในคลิปจะเป็นยังไงเนี่ยไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เราอยู่สถานที่ทำหมัดซุปนั่นก็คือเกาะเต่านั่นเองนะครับ ซึ่งการทำหมัดซุปเนี่ยอย่างแรกต้องมี mastery ครบ 400 นะ แล้วก็ตัง 5 ล้าน แล้วก็ fragment 5 ล้านนะครับ แล้วก็ object เล็กๆ น้อยๆ นะครับผมจะพาไปดูว่า object หาจากไหน หลังจากที่ผมซื้อหมัดซุปเสร็จแล้วนะครับ ก็สถานที่ขายหมัดซุปเนี่ยก็จะอยู่ตรงบริเวณต้นไม้หลังที่ฟาร์มตรงนี้เลยนะครับผม มองว่าอยู่ตรงกำแพงตรงนี้นะครับ ก็มองเข้าไปข้างหลังนะครับ นี่จะมีประตูเข้าอยู่นะ ก็โดดลงไปได้เลยนะครับ นี่นะครับผม แล้วตัวนี้จะเป็นตัวขายหมัดซุป V2 ให้เรานะ เดินเข้าไปคุยกับเขาได้เลยนะครับ แล้วพอกดคุยนะครับ เขาก็จะเอาของทั้งหมดในที่เราฟาร์มเนี่ยไปนะครับผม แล้วก็ให้เราซื้อหมัดซุปนะครับผมในราคาที่แสดงอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็เดินออกมาเช็คของสักนิดนึงนะครับ ผมว่าเขาเอาไปอย่างนะโอเคเขาเอาไปแล้วเพราะว่าอุปกรณ์เราครบแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะเดินเข้าไปซื้อเลย นี่นะครับผมได้มาแล้วนะครับผมสำหรับหมัดซุป V2 นะครับ ก็ขอเวลาไปฟาร์ม mastery แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับการทำดาบคู่นะครับผม ก็ในการทำดาบคู่ผมก็ได้เพื่อนมาช่วยด้วยนะครับผมเป็นเพื่อนผมเองใน TikTok นะครับผม ก็มาคุยกับ NPC อันดับแรกนะครับผม แล้วก็วิ่งอ้อมมาเลยนะครับผมจะวิ่งไปทางนั้นก็ได้นะเพื่อนผมก็วิ่งไปทางนู้นนะครับ ก็ประตูหลังตรงข้ามกันจะเปิดนะครับผมมี quest ของทูชิตะกับยามะนะผมจะเริ่มจากยามะนะครับผม quest ค่อนข้าง bug นะครับผมของทูชิตะตอนตีบิ๊กมัมนะผมใช้เวลาตี2ทีนะครับผมแต่ว่า quest แรกเนี่ย เป็น quest ให้ไปคุยกับเรือนะครับผม ซึ่งเกาะที่เราจะไปคุยเนี่ยก็มีเกาะไฮด้านะครับผมเกาะปราสาทแล้วก็เกาะเต่า นะครับผม3เกาะนี้นะครับ โอเคครับผมเรามาถึงหน้าท่าเรือหน้าเกาะแล้วนะครับผมก็กดคุยกับเรือฝั่งซ้ายเป็นเรือ game pass นะครับผม ก็ บอกว่า pardon me นะครับผม กดเลยนะครับโอเคครับที่แรกเสร็จแล้วนะครับไปเกาะปราสาทต่อครับ เอาละครับผมถึงตรงที่ขายเรือตรงเกาะปราสาทแล้วนะครับก็เหมือนเดิมครับผมคุยกับเรือ game pass แล้วก็เลื่อนไปหลังสุดแล้วก็บอกว่า pardon me นะครับ โอเคครับเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับคุยเรืออันที่2มาต่อกันที่เกาะไฮด้าครับผมที่สุดท้ายแล้วนะก็ เลื่อนไปตรง หลังสุดเหมือนเดิมครับผมแล้วก็บอกว่า pardon me แล้วพอ quest เสร็จนะครับผม gem สีแดงก็จะเด้งเข้าตัวเรานะ หน้าตา gem สีแดงก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับผม นะเป็นประมาณนั้นนะครับ โอเคครับผมระหว่างที่ผมรอทำ quest ทูชิตะเนี่ยอยู่ดีๆก็มันขึ้น full moon มานะครับผมก็ได้โอกาสทำ guitar book พอดีนะครับผม สำหรับ guitar book เนี่ยต้องทำตอนที่ full moon ขึ้นเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นเวลากลางคืนนะ ของที่ต้องใช้คือ bone 500นะครับผมแล้วก็ ของที่ drop จากเรือโลก2อีก200นะครับแล้วก็ fragment 5,000 แล้วก็ dark fragment นะครับผมจากหนวดดำโลก2นะตีแล้วจะออก 100% นะครับผม โอเคครับผม เจอกันตอนเวลากลางคืนครับผม โอเคครับผมพอคิดว่ามืดสนิทแล้วจริงๆนะครับผมก็ เรามากดคำว่าสวดมนต์นะครับตอนนี้ผมก็รอให้มืดก่อนนะให้มืดสนิทนะครับ โอเคครับพอกดเสร็จแล้วนะครับผมหน้าจอมันก็ จะดับแบบนี้นะครับผม โอเคครับผม ทีนี้เราก็ไปฝั่งขวาสุดของเกาะนะครับผมเพื่อไปตีมอนตรงทะเลสาบตรงนั้นนะครับผมมันจะเป็นทะเลสาบสีแดงนะครับตอนเป็นฟูลมูล สำหรับ quest แรกก็ไม่ยากนะครับผมก็ ลากมอนรวมมาตีตรงกลางนะครับผมแล้วก็ ฆ่ามอนให้ตาย พร้อมกันนะครับผมทั้ง6ตัวนี้ต้องเราฆ่าต้องฆ่าพร้อมกันนะครับผม ตอนนี้เพื่อนก็ทำหน้าที่ ใช้พลแสงนะลากมอนมาให้นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เพื่อนน่าจะลากเสร็จแล้วนะครับผมก็ทำหน้าที่เข้าไป last shot ให้ quest เสร็จนะครับผม skill รอแป๊บนึงนะครับ skill 2ดาบเข้าไปเลยครับ แล้วก็ skill 1นะครับผมเรียบร้อย ถ้า quest เสร็จมันจะขึ้นเป็นหน้าจอดำแบบนี้นะครับผมโอเคครับ ต่อไปนี้เราก็ไปต่อกันที่ quest 2นะครับ ก็วิ่งกลับไปตรงที่รับ quest ที่เดิมครับผมแล้ว quest ที่2ก็จะมากดหลุมป้ายหลุมนะครับผมซ้ายหรือขวานะ ก็เพื่อนผมว่าซ้าย2นะครับ ผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกันทำมานะ ซ้าย2ซ้าย3ขวา1นะ แล้วก็ซ้าย1ขวา2นะครับ กดไป โอเคครับผม quest เสร็จแล้วนะครับ ก็ต่อไปเราไปคุยกับผีนะครับผมตรงทางเข้าไปตีบอสเคียวนะครับ โอเค นี่นะครับ คุยไปเลย โอเค มันจะขึ้นจุดๆๆแบบนี้นะ แล้วก็จะลงไปกดตรงสายไฟข้างกดตรงนี้ข้างล่างนะครับผม ซึ่งหลักการกดนี้เราก็ต้องจำตรงพวกเครื่องนี้ที่มันขึ้นมาครับนะครับผมของแต่ละคนจะขึ้นมาเหมือนกันนะครับผม โอเคครับ ถ้าเราจำได้แล้วเราก็ลงไปข้างล่างครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็มาแก้นะ ผมทำผิดไปรอบหนึ่งนะครับ ไปตรงนี้ไปตรงนี้ย้ายไปตรงนี้โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับผมสำหรับตรงนี้ quest ต่อไปก็มากดพื้นตรงที่ผมเหยียบนะครับผม อันนี้เพื่อนผมก็จะบอกนะว่าใช้สีอะไรว่ากดเป็นสีอะไรบ้างมันก็จะเหมือนที่กดเปิดประตู raid ของโลก2นั่นแหละครับ ใครที่อยากทำตามก็ดูได้เลยนะครับผมสำหรับสีตรงนี้นะ ผมแน่ใจว่าสายไฟมันจะสลับไหมนะครับ แต่อันนี้ผมเพื่อนผมบอกนะ น่าจะเหมือนกันทุกคนนะครับผมสำหรับสีที่กดตรงนี้นะโอเคครับผมแล้วมากดซื้อแล้วนะครับผมก็ของผมบอกไปข้างหน้าแล้วนะ ใครจะดูซ้ำก็ได้นะครับ นี่ครับ ได้มาแล้วนะกีตาร์ของบรูคนะครับผมเป็นอยู่ใน option ของปืนนะครับผมระดับ mystical สีแดงเลยนะ เป็นปืนที่ rare ที่สุดเลยนะครับผมโอเคครับผมพอได้มาแล้วเนี่ยผมก็จะพาไปดู skill นะครับผมซึ่งมาเนี่ยผมฟาร์มไม่ทันนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับผมฟาร์มเสร็จแค่มาร์อันเดียวนะ โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับวันที่ 2 ของการทำ quest ทูชิตะนะครับผม quest ที่ 2 ของทูชิตะหลังจากที่รับเนี่ยเราต้องมาตี raid โจรสลัดที่เกิดตรงปราสาทนะครับ ซึ่งผมลืมกดอัดคลิป นะครับ และนี้อยู่กับ quest ที่ 3 ของทูชิตะนะครับผมก็คือมาตีบอสบิ๊กมัมนะครับผม ก็มาอยู่ที่ก็ขับเรือมาที่เกาะไอติมเลยนะครับผม แล้วก็บอสบิ๊กมัมเนี่ยถ้าเราจะตีและสำเร็จ quest นะครับต้องใช้ดาบยามะหรือทูชิตะในการ last shot นะครับผมให้บิ๊กมัมมันตายนะ โอเคครับพอตายแล้วเนี่ยเราก็ จะถูกว่ามาที่สวรรค์นะครับผม พอถูกว่ามาที่สวรรค์แล้วเนี่ยเราก็ต้องดึงตะเกียงนะจุดตะเกียงนั่นเองนะครับ ตะเกียงก็มีจุดนี้จุดหนึ่งนะครับผม อย่าลืมแปลงร่างเป็นพระด้วยนะครับจะมีมอนมาให้เราตีนะ แล้วก็ตะเกียงพอดึงพอจุดแล้วเนี่ย มันจะมี3จุดนะครับผมก็ แต่ละจุดก็จะมีมอนหน้าตาเหมือนกันนะครับแต่จุดสุดท้ายเนี่ยจะมีบอสออกมานะก็เลยให้เราตีบอสให้ตายนะครับผมแล้วประตูสวรรค์ก็จะเปิดนะ ก็พอเสร็จ quest นะครับผมเราก็สามารถมาหยิบคัมภีร์ของ ทูชิตะไปได้เลยนะครับผม ไปต่อกันที่ quest ของยามะนะครับผมก็มี3 quest เช่นกันนะ quest แรกเนี่ยจะให้ bot เราตีเราให้ถึง damage ที่กำหนดนะครับผม quest ที่2เนี่ยจะเป็นการหามอนที่มีจุดสีชมพูนะครับผมโดยหมอกจะลงนะครับให้สามารถให้เพื่อนช่วย ใช้ผลประตูเปิดไปหาเกาะต่างๆนะครับมันจะ random อยู่ทุกเกาะเลยนะครับผม ก็เกือบทุกเกาะนะครับผมอาจจะเกือบทุกเกาะนะ แล้วก็ quest ที่3เนี่ยคือใช้ bone นะครับผมอันนี้ต้องใช้ดวงนิดนึงนะใช้ bone เสกบอสเคียวนะครับผมแล้วก็ ให้บอสเคียวตีเราตายนะครับผมไม่ใช่เราฆ่าบอสเคียวนะครับผมแล้วพอเราตายนั้นเราก็จะไปโผล่ที่ประตูนรกนะครับผมแล้วก็เราก็ไปจุดตะเกียงเหมือนเดิมนะครับผม3จุดและจุดสุดท้ายก็มีบอสนะครับผมพอเราตีบอสเสร็จแล้วเราก็ มาหยิบคัมภีร์ ของยามะนะครับผมแล้วก็ไปเปิดประตูได้เลย ซึ่ง quest ของยามะเนี่ยเพื่อนผมเป็นคนอาสาทำให้นะครับผมก็เลยไม่ได้มีคลิป ที่ตอนทำให้ดูนะครับผม ก็ รับชมความสวยงามของ skill ตอนท้ายคลิปกันได้เลยครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปทำหมัดซุปกีตาร์บุ๊กแล้วก็ดาบคู่ครับผม ก็ part หน้าผมก็จะพยายามหาโมจิ V2 มานะครับผมแต่ part หน้าเนี่ยอาจจะลงเป็นเกมอื่นก่อนไปแก้เบื่อก่อนนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับผม